MissionNews อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MissionNews นะครับประจำวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะครับก็วันพรุ่งนี้จะเป็นสุดสัปดาห์แล้วนะครับจะได้พักผ่อนกันแล้วหลังจากที่ทำงานกันมาอย่างยาวนานในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนว่าวันนี้มีข่าวสารแล้วก็สาระสำคัญมาฝากอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็รบกวนใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อ COVID-19 ประจำวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะรายงานตัวเลขกันก็วันนี้นะครับมีผู้ป่วยรายใหม่นะครับอยู่ที่ 3,481 รายนะครับถ้าหากว่าเราดูเนี่ยจะมีผู้ที่ติดเชื้อจากกลุ่มเรือนจำเนี่ยถึง 951 รายนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่จากกรณีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ Active Case Finding หรือว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เดินทางเข้ามาตรวจหาเชื้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 กว่ารายนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่รับวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 2,600,000 รายนะครับส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยแน่นอนว่าช่วงนี้จำนวนผู้เสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับอยู่ในหลักที่ว่าประมาณ 30 รายต่อวันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การแพร่ระบาดภายในประเทศนั้นยังน่ากังวลอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้ มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ที่สำคัญและน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับแน่นอนว่าวันนี้จากการแถลงนะครับของสบคโดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับนอกจากการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วนะครับการรายงานความคืบหน้าของสถานการณ์ของ COVID-19 ในประเทศไทยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมสภา หรือว่าการเปิดเรียนนะครับ point หลักสำคัญที่คิดว่าใครหลายๆคนน่าจะสนใจก็คือการพบผู้ติดเชื้อ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์ B1.1617.2 ตัวเลขนี้เราไม่ต้องจำแต่เราจำว่าเป็นโควิดสายพันธุ์อินเดียจำนวน15รายนะครับที่แคมป์คนงานก่อสร้างที่หลักสี่สิ่งที่มันตามมาเลยก็คือแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยคงกังวลว่าเอ้ยสายพันธุ์อินเดียเนี่ยตอนนี้ WHO นะครับให้เป็น variant of concern นะครับทำไมเขาถึงให้เป็น variant of concern วันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังว่าเราจะต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียนะครับว่าทำไม WHO ถึงมีความกังวลเป็นอย่างมากนะครับก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่ สายพันธุ์อินเดียเนี่ยนะครับสายพันธุ์อินเดียที่ระบาดอยู่ในประเทศอินเดียในตอนนี้เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าเป็น double mutation นะครับ double mutation คืออะไรนะครับคือการกลายพันธุ์ซ้ำสองหรือว่าการกลายพันธุ์ที่หยิบเอาคุณสมบัติหรือว่าการกลายพันธุ์2ครั้งเนี่ยมารวมกันแล้วก็เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับสิ่งที่มันน่ากังวลเลยก็คือว่า double mutation เนี่ยมันจะทำให้ ไวรัสเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองพัฒนาสายพันธุ์ตัวเองเพื่อที่จะอยู่รอดนะครับเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้เพราะฉะนั้นแล้วการกลายพันธุ์แบบ Double Mutation นี้มีความน่ากังวลว่าจะทำให้การติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย มันง่ายขึ้นแล้วก็เชื้อเนี่ยสามารถที่จะแพร่ได้เร็วขึ้นนะครับและแน่นอนว่าการกลายพันธุ์เนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือมันเกิดจากการที่เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันมาเจอกับภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการที่มันจะต้องดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันจึงต้องพัฒนาตัวเองต้องทำการกลายพันธุ์นะครับปรับปรุงสายพันธุ์ของตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่รอดได้นะครับนี่จึงทำให้ Double Mutation เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ องค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็รัฐบาลกลางของแต่ละประเทศเนี่ย มีความกังวลเป็นอย่างมากหนึ่งในประเทศที่เจอการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียภายในประเทศแล้ว เริ่มมีการทำการศึกษาแล้วนะครับนั่นก็คือประเทศสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับสหราชอาณาจักรเนี่ยในปัจจุบันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียอยู่ที่ราวๆ 2,323 รายนะครับในประเทศทีนี้เนี่ยมีในส่วนของเมืองแบล็กเบิร์นแล้วก็เมืองโบลตันที่2เมืองนี้เนี่ยสายพันธุ์อินเดียกลายเป็น dominant variant หรือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เป็นการระบาดหลักไปแล้วนะครับคือนอกเหนือจาก2พื้นที่นี้เนี่ยในพื้นที่อื่นๆของประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยเขายังเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อื่นอยู่แต่ว่า2พื้นที่นี้เป็นสายพันธุ์อินเดียเป็นหลักแล้วนะครับ สาเหตุที่ทำให้สหราชอาณาจักรเนี่ยมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียก็เพราะว่าเป็นไปตามมาตรการการเปิดประเทศของทางสหราชอาณาจักรเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเขาเริ่มผ่อนคลายเรื่องการล็อกดาวน์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสที่เชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันเดินทางเข้ามาในประเทศได้นะครับแต่เอาเป็นว่ามันมีการแพร่ระบาดภายในประเทศเกิดขึ้นแล้วที่อังกฤษนั่นเองนะสิ่งที่ทางการสหราชอาณาจักรออกมาเปิดเผยแล้วก็ออกมาให้ข้อมูลแก่สาธารณชนเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันมีความสำคัญเป็นอย่างมากแล้วก็เราเองก็ควรที่จะรู้เอาไว้และเพื่อที่เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่ากระทรวงสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรเนี่ยโดยนายแมทธิวแฮนค็อกนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้ออกมาแถลงนะแล้วก็ออกมากล่าวเมื่อ3วันที่แล้วนะครับว่า เรื่องแรกเลยคือเรื่องของอัตราการแพร่กระจายของโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะครับ แมตต์แฮนค็อกเนี่ยเขาบอกเลยว่าโควิดสายพันธุ์อินเดียนะครับแพร่กระจายได้เร็วกว่าแล้วก็ดีกว่าสายพันธุ์อังกฤษอย่างแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีหลักฐานเขาเรียกว่าเป็น early scientific evidence หรือว่าหลักฐานในขั้นต้นนะครับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในขั้นต้นว่ามันแพร่กระจายได้เร็วกว่านะครับแต่ยังไม่มีหลักฐานว่ามันจะแพร่กระจายได้เร็วขนาดไหนนะครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการเก็บข้อมูลและการทำค้นคว้าวิจัยนะครับด้วยระยะเวลาที่สายพันธุ์อินเดียเนี่ยเพิ่งมีมาประมาณ2เดือนได้นะครับเพราะว่า ค้นพบครั้งแรกเนี่ยในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนะครับนี่จึงทำให้ข้อมูลจริงๆแล้วมันมีน้อยมากแต่ว่าเราขออ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรเป็นหลักละกันนะครับ เอาเป็นว่าข้อแรกเลยคือมันแพร่กระจายได้เร็วมากกว่าสายพันธุ์อังกฤษนะครับแต่ว่าข้อต่อมาเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับคือแมทแฮนค็อกกล่าวว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่มีข้อสรุปและข้อมูลยังไม่มากพอนะครับแต่จากการทดลองขั้นต้นของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนะครับและข้อมูลจากโรงพยาบาลโบลตันนะครับก็คือโรงพยาบาลในเมืองโบลตันนะครับและข้อมูลจากการสังเกตการณ์ในอินเดียนะครับทำให้มีข้อสรุปขั้นต้นนะขั้นต้น initial นะครับ ขั้นต้นว่าวัคซีนยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียอยู่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าความกังวลเนี่ยนอกจากที่ สายพันธุ์อินเดียเนี่ยจะแพร่กระจายได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เขาก็กังวลก็คือว่าการที่มัน double mutation เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่ เชื้อไวรัส COVID-19 สายพันธุ์อินเดียเนี่ยจะสามารถเจาะทะลุ herd immunity ได้หรือว่า ภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะครับภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าจากคนที่เป็น COVID-19 แล้วหายอย่างเดียวนะจะรวมไปถึง herd immunity จากการที่ได้รับวัคซีนด้วยแต่ข้อมูลในขั้นต้นนี้วัคซีนยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันอยู่นะครับ ทีนี้มันก็จะมีข้อกังขานิดนึงหรือว่าข้อสังเกตละกันใช้เป็นข้อสังเกตละกันนิดนึงว่าเราต้องอย่าลืมว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่ได้ใช้ซีโนแวคเหมือนบ้านเรา อันนี้เราต้องมันเป็น fact นะครับผมไม่ได้อยากจะสร้าง social panic หรือว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็น fact ที่ว่าตอนนี้เนี่ยสหราชอาณาจักรเองใช้1 Johnson & Johnson นะครับโมเดอร์นาไฟเซอร์แอสตราเซเนกาแล้วก็โนวาแวคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะ conclude ว่าตอนนี้วัคซีนเนี่ยสามารถป้องกันได้จริงๆก็อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแน่นอนว่าข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมายืนยันชัดเจน 100% นะครับแต่ถ้าเราไปดูที่ Voice of Indonesia Voice of Indonesia เนี่ยเป็นสำนักข่าวของทางอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซีย มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียด้วยเช่นกันและใช้วัคซีนของซีโนแวคด้วยเช่นกันนะครับ โดยเขาไปถามนะครับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยศรีวิจายานะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าศรีวิจายาหรือว่าศรีวิชัยนะครับใครที่มีความรู้ทางด้านนี้บอกผมหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าตามอ่านตามภาษาอังกฤษเลยเนี่ยก็คือมหาวิทยาลัยศรีวิจายานะครับเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าวัคซีนซีโนแวคเนี่ยจะยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 สายพันธุ์อินเดียอยู่ โดยเหตุผลที่เขาให้เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าการกลายพันธุ์แบบ double mutation ของ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียเนี่ย มันมีส่วนที่เกี่ยวข้องหรือว่าส่วนที่มันไป relate มีความสัมพันธ์กับการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์อังกฤษ แล้ววัคซีนซีโนแวคเนี่ย นะครับก็มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์อังกฤษด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีความเป็นไปได้ว่าซีโนแวคเนี่ยก็น่าจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียด้วยเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องย้ำนิดนึงเลยว่าเซตข้อมูลเนี่ยมันมีส่วนหนึ่ง นะส่วนหนึ่งเลยที่มาจากสาธารณสุขของทางสหราชอาณาจักรหรือว่าทาง UK นะครับ ที่ผมเอามารายงานในวันนี้อีกเซตหนึ่งเป็นของ Voice of Indonesia จากอินโดนีเซียในเรื่องของวัคซีนซีโนแวคนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า WHO ให้ สายพันธุ์อินเดียเนี่ยเป็น variant of concern หรือว่าเป็น global risk เป็นความเสี่ยงของโลก ว่าถ้าหากสุดท้ายแล้วมีการศึกษาออกมายืนยันแล้วว่า โควิด -19 สายพันธุ์อินเดียเนี่ย มันแพร่ได้เร็วขึ้น ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้การ ควบคุมโรคทำได้ยากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีข้อดีว่าวัคซีนตอนนี้เบื้องต้นป้องกันได้นะครับ ข้อต่อมาเลยก็คือว่า ยังไม่มีข้อมูลว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยทำให้เราป่วยหนักกว่าเดิมและทำให้เราเนี่ยอาจจะเสียชีวิตสูงกว่าเดิมหรือว่าพูดง่ายๆว่ามีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าเดิมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้นะครับที่เมืองไทยเรามีการพบโควิด -19 เชื้อสายอินเดียแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องพึงระวังคือในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อที่มันอาจจะเร็วขึ้นกว่าปัจจุบันก็เป็นไปได้นะครับส่วนในเรื่องของความคืบหน้าว่า คนงานไปติดมาจากไหนนะครับจะมีแนวทางการควบคุมการป้องกันโรคอย่างไรเนี่ยนายแพทย์ทวีสินเนี่ยเขาบอกว่าให้รอทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์เป็นผู้แถลงอีกทีหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพอคลิปนี้ออกไปเนี่ยจะมีการแถลงจากทางกรมการแพทย์หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขแล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถามว่าเราควรจะกังวลไหมผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยความตื่นตระหนกหรือว่า awareness ของเราเนี่ยก็ยังจะต้องมีอยู่ในระดับเดิมนะครับเพราะถึงแม้ว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์อินเดียเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองจากการติดเชื้อโควิด -19 ทุกสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่ากังวลจริงๆแล้วคือการควบคุมการแพร่ระบาดในระดับประเทศของเรา ว่าสุดท้ายแล้ว factor นี้ปัจจัยนี้เนี่ย จะทำให้ผู้ติดเชื้อในประเทศเรามันพุ่งสูงขึ้นไปอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้อยู่ที่การทำหน้าที่ของทางภาครัฐแล้วว่าจะควบคุมการแพร่ระบาดครั้งนี้อย่างไรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านที่ทำงานอยู่ด่านหน้าด้วยว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยแต่แน่นอนนะครับว่า หน้าที่ของพวกท่านทุกคนเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการป้องกันการแพร่ระบาดภายในประเทศเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ถือได้ว่าต้องจับตากันดูอีกต่อไปว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลเราเองจะมีมาตรการอย่างใดออกมาหลังจากที่มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนั่นเองครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับข่าวต่อมาครับเราไปดูกันที่ไต้หวันนะครับไต้หวันเนี่ยในช่วง 2-3 วันนี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่า อยู่ดีๆเนี่ยก็มีการติดเชื้อภายในประเทศที่เริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเป็นหลัก 200-300 รายต่อวันนะครับ อธิบายไต้หวันสักนิดหนึ่งนะครับเราเองอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับการดูสถานการณ์ภายในประเทศเรานะครับหรือว่าประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นสหรัฐอังกฤษยุโรปนะครับจีนอะไรต่างๆนานาแต่ว่าอยากจะพาไปดูไต้หวันสักนิดนึงเพราะว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า หลังจากที่มีการแพร่ระบาด ในช่วงแรกเลยนะในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนมีนาเดือนเมษาอะไรช่วงนี้นะครับไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งเลยที่มีมาตรการการควบคุมโรคที่ดีมากนะครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วไต้หวันเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างปกติมากว่าประมาณ8เดือนแล้วก็คือแทบจะไม่มีการ ติดเชื้อภายในประเทศเลยนะครับมาตรการที่เขาใช้ตอนแรกเนี่ยคือ1คือการ ปิดชายแดนนะครับปิดพรมแดนแต่ว่าทำง่ายอยู่แล้วล่ะเพราะว่าประเทศเนี่ยเป็นเกาะนะครับจริงๆแล้วถ้าอยู่ในประเทศไทยเรียกประเทศไต้หวันไม่ได้นะก็เรียกว่าเกาะไต้หวันแล้วกันนะครับ ก็คือว่าเกาะไต้หวันเนี่ยเขาก็ปิดเลยนะครับแล้วก็ประเทศแล้วก็ไต้หวันเนี่ยเป็นเกาะก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่เดินทางมาก็เข้า state quarantine อะไรก็ว่าไปนะครับนี่จึงทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดภายในประเทศได้อย่างดีนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ผู้ติดเชื้อภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้นเลยเนี่ยจริงๆแล้วจะว่าไปเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมี factor หรือมันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังมาตรการนี้หรือเปล่าแต่ว่ามาตรการนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนช่องโหว่ที่สุดท้ายแล้วทำให้มีการติดเชื้อภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็คือถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับวันที่14เมษายนเนี่ย รัฐบาลไต้หวันอนุญาตให้ ลูกเรือนะครับของสายการบินของไต้หวันเนี่ยก็คือทุกสายการบินเลยที่ทำการบินอยู่ในไต้หวันเนี่ย อนุญาตให้ลูกเรือทำการกักตัวที่บ้านเพียงแค่3วันจากตอนแรกเนี่ย5วันนะครับหลังจากปฏิบัติหน้าที่บนเที่ยวบินอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มาตรการนี้เนี่ยมันน่าจะ apply หรือว่า ใช้ได้กับกลุ่มลูกเรือที่ไปในประเทศที่เริ่มฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วนะครับอย่างเช่นสหรัฐหรือว่า อังกฤษยุโรปอะไรต่างๆนานานะครับหรือประเทศที่จำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยไม่สูงมากนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลช่วยบอกผมสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นสาเหตุเลยก็ว่าได้เป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการติดเชื้อภายในประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่า หลังจากประกาศออกมาในวันที่14เมษายนเนี่ย1สัปดาห์ต่อมานะครับ สายการบิน China Airlines เนี่ยได้มีการรายงานว่าพบนักบินของบริษัทเนี่ย ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสืบสวนโรคนะครับก็คือครอบครัวก็ติดนะครับพนักงานโรงแรมที่นักบินไปทำการกักตัวเนี่ยก็ติดโควิด -19 ด้วยเช่นกันกลายเป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศรอบแรกนะครับ ต่อมาในวันที่10พฤษภาคมนะครับก็เมื่อประมาณสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย มีนักบินที่กลับมาจากสหรัฐนะครับปรากฏว่าทำการกักตัวที่บ้านตามที่รัฐกำหนดแล้วก็ไปตรวจโควิด -19 ปรากฏว่าติดเชื้อโควิด -19 แต่ว่าก่อนที่ผลจะออกมาเนี่ยเขาไปที่ร้านอาหารนะครับแล้วก็ไปเที่ยวผับบาร์นะครับจนสุดท้ายเนี่ยมีการพบคลัสเตอร์การแพร่ระบาดที่บาร์โฮสย่านว่านหัวนะครับในเมืองไทเปนะครับก็ว่านหัวหรือเปล่าอันนี้อ่านถูกอ่านผิดช่วยบอกผมสักนิดหนึ่งนะครับ นี่จึงทำให้รัฐบาลไต้หวันตอนนี้เนี่ยก็กำลังเร่งจัดตั้งศูนย์ตรวจหาเชื้อ COVID-19 นะครับใน ย่านว่านหัวในไทเปเนี่ยแล้วก็ สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญตอนนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่าช่วงระยะเวลากว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในตอนนี้เนี่ยคือถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนของไฟเซอร์เข้ามาแล้วแต่ว่าจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนของไต้หวันเนี่ยกลับมีสัดส่วนเพียงแค่ 1% ของจำนวนประชากรทั้งหมด นะครับนี่จึงทำให้ไต้หวันเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากที่จะเกิด การแพร่ระบาดภายในประเทศระลอกที่2นะครับระลอกที่2นะ8 เดือนเนี่ย นี่เป็นระลอกที่2ที่อาจจะ กลับมา มีตัวเลขการติดเชื้อภายในประเทศอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเราเห็นได้ชัดว่ามาตรการของรัฐเนี่ย มันมีผลอย่างมากนะครับต่อการแพร่ระบาดภายในประเทศพอลดหย่อนหรือว่ามีการผ่อนคลายเนี่ยสักนิดนึงเนี่ยทำให้ความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันกลับมาโดยทันทีนะครับนี่ยังไม่นับในเรื่องของความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียอีกด้วยนะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างครับที่ทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าถ้าประชากรของทั้งโลกนะครับยังไม่ได้รับวัคซีนถึง 70% เนี่ยโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อภายในประเทศในประเทศต่างๆเนี่ยมันมีสูงขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้วัคซีนคือทางออกเดียวของ COVID-19 ย้ำตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับข่าว COVID-19 ก็ประมาณนี้นะครับที่เราควรจะจับตากันสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะครับส่วนข่าวต่อมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นข่าวที่เป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันนะครับเพราะว่าในที่สุดนะครับรัฐบาลอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสเนี่ยสามารถที่จะตกลงทำสนธิสัญญาหยุดยิงได้แล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายนะครับที่กินระยะเวลามากว่า11วันนะครับ ฝั่งของปาเลสไตน์เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปกว่า200กว่ารายนะครับโดยแถลงการเนี่ยออกโดยนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับเบนจามินเนทันยาฮูเมื่อคืนนี้นะครับ แต่แน่นอนว่า ถึงแม้มันจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเราอาจจะเห็นว่าความรุนแรงเนี่ยมันน่าจะหยุดไปแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับแต่ว่าการหยุดยิงเนี่ยมันไม่ได้หยุดความขัดแย้งนะครับคือมันก็ยังมีการทะเลาะกันอยู่ก็ยังมีการ มีความขัดแย้งกันอยู่มีความตึงเครียดกันอยู่นะครับทำให้ความเห็นจริงๆแล้วมันก็แตกออกเป็น2ฝ่ายนะครับ กลุ่มชาวยิวที่อยู่ในฝั่งขวาจัดเนี่ยเป็นพวกชาตินิยมยิวต่างๆนานาเนี่ยก็ออกมาบอกว่าการหยุดยิงครั้งนี้นี่ก็เปรียบเสมือนกับการยอมแพ้ให้กับกลุ่มก่อการร้ายนะครับขณะที่โฆษกของกลุ่มฮามาสที่อยู่ในชนวนกาซาเนี่ยก็ออกมาบอกว่าแถลงการของอิสราเอลก็เปรียบเสมือนกับการประกาศยอมแพ้ต่อกลุ่มฮามาสอะไรเงี้ยคือก็ฟาดกันไปมานะครับโดยการเจรจาครั้งนี้เนี่ยมีประเทศอียิปต์นะครับเป็นตัวกลางก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีของในเรื่องของความรุนแรงแล้วกันอย่างน้อย เราก็จะไม่ได้เห็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตหรือว่าทรัพย์สินที่ถูกทำลายนะครับอย่างน้อย ใครหลายๆคนก็อาจจะได้เริ่มที่จะกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดี เลยทีเดียวนะครับก็นี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวนะครับ MissionNews ประจำวันนี้นะครับใครที่มีข้อมูลตรงไหนน่าสนใจก็มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของการอ่านคอมเมนต์สักเล็กน้อยนะครับรู้สึกว่าหลังๆมานี่พอน้องๆมินเนี่ยนไม่ได้อยู่ในซีนแล้วหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครที่ ยังอยู่ดีนะครับหลายๆท่านยังไงร่วมส่งเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตเสกคอมเมนต์นะครับ นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับมีเรื่องของทั้ง Bitcoin นะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัคซีน COVID-19 นั่นเองนะครับสำหรับคอมเมนต์เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คอมเมนต์แรกนะครับคุณ Apple นะครับบอกว่ารอติดตามข้อมูลบล็อกเชนนะคะดีมากๆขอบคุณค่ะวันพรุ่งนี้นะครับเรามี Mission New Insider ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ที่เข้าไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การเข้าไปลงทุนถือ บิตคอยน์ถือสกุลเงินต่างๆอย่างเดียวนะครับมันมีหลากหลายวิธีมากที่จะเข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามด้วยนะครับ คุณเบนซ์นะครับบอกว่าขอบคุณข้อมูลเรื่อง Bitcoin ครับคุณแจ็คข้อมูลดีเข้าใจง่ายมากๆครับส่วนตัวคุณแจ็คมีลองขุดหรือเทรด Bitcoin บ้างไหมครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังเริ่มศึกษาแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการลงทุนในทุกๆแบบเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็เราควรที่จะกระจายความเสี่ยงกันสักนิดนึงนะครับคือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เป็นอีกเหมือนอีกหนึ่งพอร์ตที่เราก็ควรจะกระจายความเสี่ยงเข้าไปนะครับแต่รู้สึกว่าความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับคุณเบนซ์ลงทุนคริปโตบ้างหรือเปล่าครับยังไงมาเล่าให้ผมฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับคุณวรรณภานะครับบอกว่าอีลอนทำเป็นเพิ่งรู้หรอนะครับคือจริงๆอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า จริงๆแล้วถ้าเรามองเนี่ย อีลอนมัสก์จะเพิ่งรู้จริงๆเหรอนะครับอีลอนมัสก์อาจจะเข้าไปทำกำไรแล้วก็ออกมาหรือเปล่าอันนี้คุณวรรณภานี่สายตาเฉียบแหลมมากนะครับก็ สำหรับ MissionNews ครับประจำวันนี้แล้วก็ประจำสัปดาห์นี้ก็เท่านี้นะครับใครมีข้อมูลอะไรก็เหมือนเดิม สนับสนุนมากให้มาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วในสัปดาห์หน้ามีข่าวสารอะไรที่น่าติดตามเดี๋ยวผมจะนำเอามาฝากให้กันอีกนะครับก็จับตาดูเลยสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ COVID-19 สายพันธุ์อินเดียนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
MissionNews.